หนุ่มชอบเล่นสมัยก่อน
อาจเกิดจากความสับ
สับสนหรือเธอมีเหตุผลบางอย่าง ที่ไม่อาจจะบอกใคร
ร้องไม่ได้
แต่
ร้องไม่ได้
ถ้าเรา
ร้องไม่ได้
ปล่อยไว้ มันคงเลวร้ายมากไปกว่านี้ ฉันเองก็รักเธอ
ไอ้เหี้ยไม่เข้าไอ้เหี้ยตีไม่เข้าเลยวะ
แต่เขาก็ยังรักเธอเกินกว่า
ไม่หัวใคร
ฉันจะยังยื้อมา
ไม่รู้เดี๋ยว
เราคงต้องตัดใจ หยุดมันก่อนจะสายก่อนที่จะทำร้ายใครไปไปกว่านี้
ก่อนจะสายก่อนที่มัน เอ่อ เพลงใคร เพลงใครวะจำไม่ได้
แอมไฟคิว
หยุด
เออ
เฮ้ย
ใจที่เคยมีหยุดลงแค่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยเสียงหมดแล้วเนี่ย
เราจะเสี ยใจ
ใจ
ฉันนั้นแค่คน
ที่ผ่านมา เธอต้องเข้าใจ สักครั้งที่หัวใจ อาจอ่อนไหวแต่อยากให้ไกลกว่านี้
เออมึงก็ตีเป็นไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เสือ
ไปแล้ว
เนี่ย ไป ไปก่อน นี่ขนาดกูขับรถ
ปล่อย ให้วัน
จัดไปกู
เรานั้น เป็นแค่ความฝัน ที่คงอยู่กับเราเพียงชั่วคืนคงผิดถ้าเราจะฝืนกัดกลืนเก็บไว้ไม่ ให้เขารู้ เธอคงจะเพ้อไป ไม่ได้ใส่ใจเรื่องราวต่างๆเขาที่เคยร่วมทางคงอยากให้เธอกลับไป
เฮ้ยไม่ได้
หมดแล้ว
ไอ้นี่ไม่ไหว
จะทำร้ายใจใครไปกว่านี้
ร้องไม่ได้เพลงนี้จริง
หยุดใจที่เคย
กูบอกแล้วเดี๋ยวร้องเพลงได้
เราที่สาย จะเสียใจ
ๆร้องไม่ได้ เอาตก ลงเพลงไหนต่อครับแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไหวไหมเนี่ย
มาเอ้ยกูว่านั่งตรงนี้ดีกว่าไหม ไอ้แม่มึง
ออดี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรนะ
ออดี้อ่ะ
เอามา
ไหวไหม
ให้ดนตรีได้พักแป๊บนึง
ได้ครับ
ก็มาทีหลัง
อ่าขอเล่าให้นักดนตรีด้วย
มาแล้วนั่ง
ทั้งทั้งที่รักเธอ
ขอเล่าให้นักดนตรีด้วย
ได้ไหม
ก็มาทีหลัง
มันต้องเพลง
ไอ้ ไอ้นั่นไง
เอาดิใช่ไหม
ออดี้ไง
เออเอาดิไง
ออดี้อ่ะมาทีหลังก็เพราะพี่รักเธอรอจนกว่า
เอานี่ไหมเอานี่ไหมเอานี่เอานี่
เอาดิไง
รอจนกว่านะเพราะไม่ใช่แหละกูเสียงมันไม่ไหวละ ไอ้เชี่ยร้องเพลงท่า
อืม
หมดเลย ต้องร้องเพลง
อืม
อะไร ไม่เป็นไรหรอก
ออดี้อ่ะ
ทำอะไรดี
รอจนกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้นักดนตรีแดกเหล้าก่อน
เออ
นี่มีมือกลองแล้ว เดี๋ยวไอ้บอยจะทำห้องดนตรีตรงนี้นะ เดี๋ยวขับรถมาร้องเพลงด้วยกันซ้อมดนตรีด้วยกัน
โอ้โหมึงตีรถจากอุดิตมาเนี่ยนะ
เออนั่งรถทัวร์มาก็ได้
ไปรับกูด้วย
สบายเลย
แกมาถึงด้วย
อ้าวโอ้โหกูไม่เห็นมึงยกยกดิยกมั่ง
โอ้ ตี
อะไร
อืม
นี่คือน้ำเปล่าไง ไม่ใช่
กล้าวะกล้า
ปากกามี เหี้ย ดู
อืม
อ่า อื
อ่า
มเกลือ
บอกแล้วว่าตัวเนี้ยตัวท็อปของรุ่นละ ไม่มีใครแม่งเท่าไอ้เมธละได้ตัวท็อปไปละยินดีด้วยครับ
มันดีไหมเนี่ย
โอ้ ตัวท็อปอ่ะ
อ้าวอ้าวไอ้เหี้ยมึงนั่งแล้วคว่ำนะ
กินเหล้าเลยเหรอ
อย่านะอย่าจากฉันฉัน
เมื่อวานกินอยู่ ทั้งวันเลยอะแล้วนี่ขับรถไง
จะขาดใจ
โดนด่า ขับรถด่า
กลัวไง
อย่านะ
ด่า
อย่าบอกฉัน
ไม่มีแล้วพี่ไม่มี
ว่าเธอจะไป
ไม่มี ตีสองอะตีหนึ่งตีสองไม่มีแล้ว
พบคนที่ด
เขาเก็บไปหมีดแล้ว
กว่า
สายตาของเธอ
ตื่นที่หนึ่งสอง
ที่เธอจ้องมา
ห้าทุ่มแล้วจ้ะพ่อ
เอ้าโห
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
ร้องเลยน้ำตา
แล้วจ้ะ
ฟังคีย์ก่อน
จะได้
ไม่มี
สิ
เอาเลย
พักบ้าง
แถวเนี้ยไม่มีแถวเนี้ยไม่มีหรอก
เหี้ย
แถวเราไง
เขา
เพลงอะไรเพลงอะไร
เพราะว่าตอนเนี้ยเขาไปไอ้อะไรวะราชประสงค์อะ
เอาเลย เอายัง
นี่อ่ะ
อ๋อ
อะไรอะหรือว่าอะไรอะที่ว่าม็อบอะกันหมด
โอ๊ตใจเย็นเพื่อนไอ้สัตว์
เหรอ เขาไม่เอาคนกินเหล้าหรอกเขาไปเอาคนที่ไป
สายตา
อ่ะ
ม็อบอะตอนเนี้ย
เอาเลยมึงเอาคีย์มึง
สายซ้ายซ้ายซ้าย
สาย สายสาย
ซ้ายซ้าย
ได้ได้
ซ้ายซ้าย
เขาไม่ได้อยู่อีกแล้ว
สายตาของเธอ
ใช่
ที่เธอจ้อง
ยัง
เก็บ
อ่า
เบาเบา
ทำงานไง
สายตาของเธอ
ทำงานหน้าราม อยู่แถวราม
ที่เธอจ้องมา
ตอนแรกเราก็อยู่ดิวะ
พร้อมรอยน้ำตา
แต่ว่าช่วงนั้นช่วงก่อนโควิดไง
มันสื่อความหมาย
แต่ตอนนี้หมดแล้ว
เธอต้องการไป จา
ก็ย้ายไปแล้ว
ไปจา
ก็ย้ายไปแล้ว
กฉัน
ก็ยังกลับเนี่ยวันที่หนึ่งต้องกลับไปเอาหวย
หรือเธอจะมาเพื่อบอกลา
ที่อุตรดิตถ์เนี่ยพรุ่งนี้ก็ต้องขึ้นไปเอาอุตรดิตถ์ ไปเอาหวย
ลอตเตอรี่
หวยลอตเตอรี่
ไอ้พูดว่าหวย
เอ้ยเพื่อน
อย่
หวย
หมิวอะ
านะ
เป็นคนไอ้นี่นะรับอะมา
เฮ้ยมันขึ้นต้นยังไงวะเพลงเนี่ย
ก็ถูกแล้วเนี่ย
ลอตเตอรี่
เออ
รับมาเท่าไหร่อ่ะ
อย่านะ
พี่มิวมันรับมาเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยว
อย่าจากฉันฉันนา
เอาปะล่ะถ้าไม่ได้พี่มิวมันให้เพราะมันได้ที่แบบว่าเออเหมือน
ขา ดใจ อย่า
ภาคอีสานอะ
นะ อย่าจากฉัน
แต่ ไม่รู้
ว่าเธอจะไป
จะรับไปรับมาจากเลยปะ
เออเออเออ
ไปพบใครที่
เหมือนจะรับมาแพงนะจากเลย
ดี
เพราะหนูอะต้นต้นอะรับมาจากศาลากลาง
ที่ ดี กว่าฉั
เจ็ดพัน
น
ที่ไหน
หากฉันไม่มี
รับของรับ
ไอ้โควต้า
เธอ
อ่า
ต้องขา
โควต้ามีอยู่แล้วห้าเล่ม
โควต้า
ดใจ
แต่พกได้ไปรับ
รับที่ไปรับจากอะไรนะเบล
เออแต่เพื่อนพี่ก็เหมือนกับไอเบลอะตอนแรกอะมันก็ไม่ได้จะเอา
ขอเธอได้มอ
แบบเหมือนว่าเพื่อนพี่เขาอะเอามา
ง
แล้วลองท
แล้วแบบ
ทำใจ
เราก็ถามว่า
ำอันนี้มันเพลง
มีใคร
มัน เอาไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ข้างใน
อะไร
แล้วพี่เขา
ฟังมาหน่อย
เธอตอบได้
ก็รับ มาอะไรเงี้ย
มา
จำไว้จำไว้
เธอ
เจซีขับใจ
จะไป
ที่คนเอาอะเออเออ
ไป
มาวัด
จ้า
อยู่ไหนวะ
ฉั
หนูก็เลยรับมา
น
แล้วของหนูจำ
พี่พี่ไม่รู้นะดิว่ามันเขาคิดยังไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวกูจำไม่ได้
เนื้อยังไม่ได้เลยอะ
แล้วเราถ้าเรามาคือยังไงอะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
หนูก็ส่งต่อ
อย่านะอย่าจากฉันฉันนา
คิดยังไงอะเขาคิดยังไง เป็น แพ็คหรือเป็น
ขาดใจ
เล่มหนึ่งกี่ร้อยบาท
อย่า
เล่มเนี้ยเท่าไหร่เขาก็จะคิด
อย่าบอกฉัน
เล่มละแปดสิบ
ว่าเธอ จะไป
อ๋อเหมือนว่าเล่มที่เป็นแล้วเรามาขาย
ไป พบใครที่ดี
แบบเก้าสิบร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ที่ดี
แปดสิบเล่ม
กว่าฉัน หากฉันไม่มีเธอ
ใบละแปดสิบ เล่มละแปด
ต้องขา
แปดพันเขาจะไปส่งต่อเขาจะไปส่ง
ด
ถูกไหม
ต่อ
เดิ
สมมติคือใบละสามร้อยใบสาม
น อ้าวไอ้เหี้ยนึกว่าจะภาษาอังกฤษ
อ่า
Don't you go no
สมมติว่าเขา รับมาแปดสิบนะ
มีด้วยเหรอ
no no no
ถ้าเขาต่อไปอีกทอด
no ได้นะ
เขาจะไปเล่น
เจซี่ครับจ้ะ
You go no
เขาขายแพงกว่านี้
No พอแล้วไม่ได้
จบยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองถามเพื่อนพี่ให้ก่อนเพราะว่า
Don't you go no
มันเคย แบบว่าให้พี่อะหาน้องแถวบ้านว่า
Don't you go no
แบบ เออไปขายที่ตลาดนัดอะให้มันหน่อยอะไรอย่างงี้เออเพราะว่ามันรับมามันรับมา
Don't you go no You go no
เหมือนคนนั้นอะเขาก็รับมารับมา
อย่านะ
ของชายน่ะมาแล้วมันก็เหมือนแบบว่า ก็ได้เยอะ อะไรเงี้ยเออ
ร้องเพลงถึงเมียหลับ
ก็ไม่รู้ว่าจะมาแบ่งเดี๋ยวถามก่อน
ร้องเพลงถึงเมียหลับ
เอออะไรเงี้ย
เป็นไง
เมื่อ
มาขึ้นนอนดิ
อาทิตย์
เพลงเพลงอ่อนเขาเพลงอ่อนเขา
ที่ผ่าน
อ่า
จะหลับสนุก
มามันบอกว่า
อันเนี้ยพี่จะร้องตลอดเพราะไอ้หนุ่มจะรู้
จะ
รักเมียสุดในโลก
เมื่อก่อนร้องบ่อยเดี๋ยวนี้ร้องไม่
ให้
มันบอกว่าขนาด
ได้นาน
ร้องไม่ค่อยถูกไอ้เหี้ยมันร้องไม่ค่อยถูก
เนื้อเพลงมึงยังจำไม่ได้เลย
เออนานเกิน
อะไรเอามาส่งที่บ้านพี่อะไรเงี้ยแล้วพี่ก็แบบว่า
ขึ้นตัวไงรักเมียสุดในโลก
ฮะ
รักเมียสุดในโลก
แบบ เออกลัวอะไรเงี้ย
อิสลิกอะ
เอา
เออไม่แบบ
เอา
รักเมียสุดในโลกรัก
เออไม่ค่อยไม่ค่อยอยู่บ้านหรอก
ร้องไม่
เมียที่สุดในโลก
อะไรเงี้ยใช่ป่ะเออ
เป็น
เออกูก็ไม่เคยฟัง
ก็บอกว่า
อิสลิกอะ
เออ พอดีน้อง
ไม่รู้งั้นนะ
ถ้าเธอต้องเลือกระหว่างเขา
มันอะไอโคมันอยู่อะ
เอาเพลงที่กูเล่นได้มึงเชื่อกูดี
แถวบ้านพอดี
นี่คือ
ขวากหนามอ่ะขวากหนาม
ก็เลยให้คนนั้น
เออขวากน้ำก็ได้ไออ่อนอ่ะ
ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่อนร้องได้
แต่แบบ
อ่อนมันชอบหยอด
เธอยังมองหาใครอยู
มัน มันมันได้มาเยอะอยู่ตอนนั้นนะมันเคย
่
ไออ่อนแม่งโดน
ขาย
กูเล่น
ล็อกคอ
ที่
ไม่ได้จริงๆ
แบบว่า
ที่สนาม
กูกูเล่นไม่ได้
ขวากหนามแม่งเพราะ
ไอ้ช่วงโควิดอะมันก็ไม่
จำได้ไหมอ่อน
กู
ว่า
ได้อ่ะ
เล่นไม่ได้จริงๆกูเล่นไม่ได้ขอโทษด้วยขอโทษด้วย
หยอดกันอะอะไรนะ โดนใครหยอดล็อกคอ
แต่ตอนนั้นก็เออมันได้ที่อุตรดิตถ์อ่ะ
แรปเปอร์แรปเปอร์ แรปเตอร์แรปเตอร์
ว่าเออก็ได้มา
เอายังไง
เออ
แล้วแบบเออก็
เอาเพลงไหนเนี่ยเอาตกลงเอาเพลงอะไรครับ
แต่ ว่ามันอะได้มาก็แล้วเราเราก็รับมาจากมันอะ
เธอเธอก็ยิ้มมา สบตากันเมื่อ
เหมือนไง แล้วก็
แรป
เช้า
รับมาเหมือนเราเป็นตัวแทนมันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เตอร์เอาแรปเตอร์แรปเตอร์ ไอ้ที่แรปเตอร์
เราก็ได้อยู่แล้วถูกปะ
สองคำก็ทำให้ชื่นใจ
เออ ใช่
เปิดไมค์เปิดไมค์เปิดไมค์
บางวันไม่พบเธอ แบบเบอร์ไม่สดใส ยังไงก็ต้องไป ไปเห็นหน้าบ้านเธอ เธอเองจะคิดมีใจตรงกันหรือเปล่า อย่าให้เป็นเราที่คิดไปเองฝ่ายเดียว ก็ฉันนั้นรักแต่เธอนะ อย่ามองหน้าเธอทุกวัน ไม่เคยมองใครรักเธอมานานได้แต่เก็บไว้ ก็ฉันนั้นรักแต่เธอนะ อย่าไป มากมายแล้วตัวเธอเองคิดกันยังไงอยากรู้ รู้สึกอย่างไร
อ๋อเพราะว่าเราซื้อมาจากที่ไหน
จะรอวันที่
กูเล่นไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้แล้ว
อ้าว
แรปเตอร์นี่
กำลัง
แล้วทำไม
เหี้ย
โอ้ยวิน
มาตลอดอะ
โอ้ยลา
เพราะว่าตอนนั้นนะ
โอ้ยวินวิเซฮูลาโอ้ยวิน
เขา เขาก็เลยแบบว่า มา
วิเซฮูลา
ให้พี่อะ
มามามา
โอ้ยวินวิ
เพลงเนี้ย
ก็คือ
แม่มา
แบบว่า
แล้วขอ
จิ๋วจิ๋วออกสเต็ปไปเพิ่มออกสเต็ป
เขาได้สัมปทานอะกับ
เออ
สามสี่
ธนาคารอะไรอะอย่างเงี้ยเออได้สัมปทานกับธนาคาร
หมาเห่าเครื่องบิน อาจไม่มีเหตุผล
ก็เลยไปเอากับ
โอ้
ที่ธนาคาร
ไอ้เหี้ยมึงเปิดคอร์ดสิครับมึงจะลอง
ไม่แต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าคือเราจะขายที่ไหนก็ได้ไม่ใช่แบบแค่
ล็อกแมนนี่เป็นเมียไอ้นัทอีกคนนะ
ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ทำไมอ่ะ
จับไมค์ปุ๊บไม่มีลงอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เองอะร้อง
เฮ้ยเอาเพลงที่มันไม่แน่เลย
ก็โอ้มาเห่าเครื่องบินง่ายสุดมึงลองเปิดคอร์ดก่อน
เดี๋ยว ว่าเฮ้ยอยากได้ของว่าไปขายในใน
ง่าย
เอาเพลงซุ่ม
ตลาดนัดอะ
อ่อน
เสียงดีๆหน่อยเราไม่ไหวแล้ว
ถ้าไม่ได้เพลงท่านะสองทุ่มถึงตีสี่เราก็ร้องมาเร็ว
ขายเพราะว่าตอนนั้นมันขายที่นาซาแลนด์
เอ้ ย
นาซาแลนด์ใหม่
ดีไม่เจอท่าเข้าไป
ไอ้เหี้ยเสียง
แสบคอเลย
เออมันไปตั้ง
แหบเสียงหาย
เออ
แผง
ไปเลย
โอ้
แล้วมัน
หายไปครึ่ง
กู
ก็จ้าง
นึงอ่ะ
โอ้โหเฮีย
คนอะไปในนาซาแลนด์ใหม่
จะหายใจไม่ออก
ถึงบอกมึงจะร้องตอนนี้เหรอ
นาซาแลนด์อะไรนะตรงนั้นอะเออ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 
เนี่ยเพลงอะไรเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ยจะเอาเพลงอะไรเนี่ย
นั่นแหละ แล้วทีเนี้ยเหมือนแบบ ก็
หลงรักคนมีจุดของแอบมองอยู่เธอควันไปหลงรักแฟน
เออ
นะ
โซบา
เหมือน คนที่ไปขายอ่ะมันก็บอกว่า
ไม่รู้
อ๋อมาเอาเครื่องบินแล้วก็
ไม่มา อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยบอกว่าเฮ้ย
พันทิปแล้วกัน
เฮ้ยมาพันทิป
โอเคอะไร
พันทิปก่อน
ด้วย
เงี้ยมันก็เลยยกเลิกแล้วทีเนี้ยพอเนี้ย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาพี่เสกโลโซกูชอบเพลงช้าของเขามากกว่า
มันได้ที่ใหม่ที่ไอ้ตรง
ได้ไหมได้ไหม
เพลงอะไร
อ่า ศูนย์ไอ้
ไม่ใช่
สิ่งเดียวที่เขาลองเธอขาดไป
ปากฝาง มันก็เลยไปซื้อที่ตรงนั้นก็เลยจะถามว่าเออไม่จ้างไอ้ตรงนั้นก็ได้แล้วอะไร
รู้จักไม่ได้
ไอ้ไอ้นัทมันร้องเพลงอะไรเมื่อวาน
สงสาร
มันยังหาคนขายไม่ได้
สงสารว่าอะไร
สงสารทรมาน
อ่า
เราส่ง เราส่งไปจังหวัดแต่ก็ยากนะชอบให้เราน้อย
อืม
ใจสั่งมา
มันร้องเพลงอะไรวะเนี่ย
ของทีเนี้ยเขาส่งจากได้มาเล่มเจ็ดสิบใช่ไหม
เออใจสั่งมาก็ได้ใจสั่งมา
ส่งกรุงเทพแบบแปดสิบสาม
ใจสั่งมา
แต่ก็เสี่ยงดวงเอา
แม
ว่าเราก็
อยากมันจะโกง
เขาถึงเอาส่งเราค่อยเก็บ
อันนี้ต้องสัมปทานหรือว่าอะไรรับ
เออเนี่ยโอ๊ตได้อยู่
ได้ค่าเล่มอีก
นี่
แค่แค่มา
เออ
แมวแมว
แค่ สามเล่ม
แต่มันไม่ใช่เพลงนี้มันเลยจะได้ออกมา
แมว
หากเธอผ่านมา
เพราะว่า ทุนเราไม่พอ
โอ้
เธอไม่
ด้วยและ
หากว่าเธอผ่านมา
เจอ
ได้ยิ
ได้ยิน
อ่ะ
น
ถุยคนละเพลง
อ้าวไม่ใช่
ก็ถูกแล้วเนี่ยใจสั่งมา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็ถูกไหมเหรอ
เราก็เอากำไรเขาใช่ไหมล่ะ
อืมอืมถูกถูก
มา
จะหาอะไรไม่รู้จะหาจากไหนเหมือนกัน
เฮ้ยเพลงเดียวกัน
อยากได้เพิ่ม
จ้า
เหมือนจักรยาน
ดีเอไป
มาให้คุณฟองได้ปะ
นะ
เอาโอ๊ตมา
เอียยังกันหนังไอ้บอยเนี่ย ได้ได้ได้
เฮ้ย
ได้ได้
หมดโดนไอ้บอยดิ
แก้วค่ะ หมด
เดี๋ยว
โอ้โหไอ้เหี้ย
แก้วค่ะ
เดี๋ยว
โดนหลอกไอ้เหี้ย
ไอ้อ่อนเติมให้น้องด้วย
เจ้าอะ ไก่เจ้าแล้วนะโอ้
มีเติมให้น้องด้วยดูแลน้องด้วย
เอาหมดแก้วมาแม่เป็นเหี้ยอะไร
ข้างบ้านเขาไม่
เอา
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน
เจคืนเตะก้านคอมัน
นี่
เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี
แก้หน่อย
ว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียวอาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ
เวลาร้องเพลง
เพราะฉัน
เหมือนคนที่ร้อง
นั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้ารีบโทรโทรไปหาเธอเรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ใจก็ใจชอบเธอไม่เบา แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย
หน้าตาดีเขาแต่งหน้า
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ว่าสิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร
ก็เลยมาลอง
เดี๋ยว เดี๋ยวแต่แต่แต้วก่อนดิ
เอาแต่เดี๋ยวเอาไอ้
แต่แต่แต้วแต่แต้วแต่แต้วเออ
ไอสัตว์ไม่โซโล่ ไม่ไม่ไม่โซโล่ไม่โซไม่ไม่โซโล่
เอาไม่สโลว์ขึ้นเลย
พอก่อนก็ได้
ที่ใน
แต่แต่แต้ว
ใจ
มันจบแล้วไหม
ขอสาวบางโพได้ไหมอ่ะพี่หนุ่ม
จิบหายละ
เงียบกิ๊บเลย
ถ้าหนูขอเพลงเนี่ยมันจะเพลงไม่ได้นะคะ ลูก
ถ้าพี่ไม่ให้อ่ะ
มึงก็มึงก็ต้องล็อกก็เลยมาร้องเพลงบอกไม่
ฮะอะไรนะครับ
ถ้าพี่ไม่ให้พี่จะโดนอะไร
จบแล้วเหรอ ตัดลง
อะไรนะครับ
ตามมาโอ๊ตมึงร้องเลย
ถ้าพี่ไม่ให้พี่จะโดนอะไร
พี่ไม่ให้
อะไรนะ เดี๋ยว
พี่ไม่ให้
สองวันแล้วก็จริงยะยะ
พี่ไม่ให้
ไม่จบ
ยะยะเอาไม่ใช่เหรอคนละเพลง
ไม่ได้หนูลูกบอลมัน
เดี๋ยวมึงก็ลอยก่อนก็ได้
จ้ะ ก็เลย
มาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ในสิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทษ และสุดท้ายที่ในหัวใจ
และ
มันรำลอง อยากจะมองจะมองหน้าเธอ อีกสักที ก็จะลาเธอไป คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักที จากหัวใจ แต่มีหนึ่งคำที่ยังค้างข้างใน คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอ
อ่ะเพลงอะไรต่อ
ก็สาวบางโพไงโอ๊ตร้อง
สาวบางโพ
เฮ้ยเราไม่เป็น
สาวบางโพ
สาวพอ
ดู
ไอ้เหี้ยเอาร้องร้องเป็นไหม
แล้วก็จริงดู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 
ร้องไม่เป็นค่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเห็นเมื่อวานมึงเห็นพวกมึงเต้นไหมสาว
นู่นนู่นนักดนตรีร้อง
เออเต้นได้ร้องไม่
บางโพ
ไอสัตว์เต้นได้
ได้
กูร้องไม่เป็นมึง
สองโพ
โอ๊ตนู่นเลยข้างนอกเลยลูกเพื่อน
ตีกลองยังตีไม่ได้เลยเพลงเนี้ย
อย่างไรออน
เอาสาวบางโพไงฮิวโก้หน้ากลมผมงามตาโต
เหี้ย ไม่ได้อยู่แล้วแหละ
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย
มาตลาด
มีเหรอเอาหัวเอาหัว
แม่พี่บอกโอ้โหด้วยไอ้เหี้ยเอาเอาไงเพลงอะไร
มอเตอร์ไซค์รับจ้างไง
เอ้ยมอสายรับจ้างมอสาย
ได้ไหมไม่ได้
ไม่ไม่ค่ะไม่นั่งวินไม่นั่งวิน
อ๋อแย่ละ
เอาอะไร
ยากละ
เงียบกิ๊บเลย
ไอสัตว์ร้องเปิดมาดึงมาปุ๊บเงียบกันทั้งโต๊ะ
สตัน
ไม่นั่งวิงไงเหี้ยเดี๋ยวเอาเพลงนี้เลย
สาวบางโพไงพี่หนุ่มเล่นได้พี่หนุ่มเขิน
อ๋อไอ้เหี้ย
เออ
เอาสาวบางโพมาจัดมา
เดี๋ยวกูไปผ่าไม้ให้
เยอะเยอะ ผมขอบคุณมากอ่า
อ่าไปละ
ใช่ใช่ปะ
มา
อะไร
อ้าวไอออนร้องมึงร้องเลย
ไม่ใช่กูร้องไม่เป็นก็มึงก็มาดิเอาเหี้ยเอา
มือกลองก็ไม่ร้องกัน
เอา เอาเหรอ ไอ้เมธ
ใครได้อะไอเมธมึง
นี่นี่เดี๋ยวกูเล่นสาวบางโพแบบเวอร์ชันอะคูติกแล้วกัน
ตัวท็อปละ
อ่ะจัดไป
เออ
ไม่เอาอ่ะ
สาวสาวบางโพนั้นก็ดี
เอาไว้ เอาเวอร์ชันเต้นนะ อ้าวเตะนะเตะนะ
เออมึงเอาไม้ไปจ่อปาก
น้องด้วย
ไอ้หนุ่มให้หน่อย อ่ะให้ช่วยมันหน่อย
ฮะ
ไม่ไปถึงไอ้อ่อนอ่ะช่วยมึงหน่อย
เออช่วยช่วยหน่อย
เออช่วยช่วยมันหน่อย
ช่วยนี่คือ งงนะ
ช่วยเพื่อนหน่อยพี่
ไออ่อนนี่เขาร้องได้ทุกอย่าง
เค
เองเองไปร้องเพลงสากล
พี่อ่อนแต่ไม่อ่อนนะคะแต่พี่หนุ่มเนี่ยหนุ่มแต่เหี่ยวนะคะ
แต่เหี่ยวเหี่ยแล้ว
สี่คน
อ่า
เหี่ยวแล้วด้วย เฮ้ยหนุ่มมึงไม่แข่งเหรอ
นี่
มึงไม่เหมือนไอ้บอยนะ
บอยเดินเด้ามึงไม่เห็นเหรอ
บอยเดินเน่าไอ้เหี้ยเน่าทั้งคืน ไอ้สัส
บอยเดินเด้าไอ้เหี้ยเอ้ย
จิ๋ว
หมดเลยภาพลักษณ์ที่กูสะสมมาสิบกว่าปี
เออ ไอ้เชี่ยบอยนะตอนเช้าไอ้หน่อยมาเคาะประตูไอ้เชี่ยไอ้หน่อยไอ้บอยแม่งเดินโดไป
คิ้วก็
กางเกงในตัวเดียว
หน้าตรง
เองกูยังดูอยู่เลย
เฮ้ยมันเล่นไม่ได้จริงเล่นไม่ได้
ไอ้สัตว์มึงกล้าขนาดนี้เลยเหรอ
ขอโทษด้วยนะครับผม
ไม่
อ่า
กางเกงใน
ได้อ่ะ
งั้นเดี๋ยว
ตัวเดียวโดด้วย
ไม่ได้ค่ะไม่ได้อ่ะ
น้องเหมียวไปเปลี่ยนเพลงอื่นได้ไหมครับ
เปิดประตูให้หน่อย
ไม่เปลี่ยนค่ะไม่เปลี่ยนค่ะจะเอาเพลงเนี้ย
อ่
ไอ้เหี้ย
ตอ
า
เหี้ยมาก
นเช้าถึงไม่อยากไปไหนไง
ตอนเช้าอ่ะไอ้เหี้ย
เล่นไม่ได้จริง
ไอ้บอยแม่งลุกจาก